เน,นื่งชนีค่ะสามนาทีกับอายการแพ่นดินวันนี้ค่ะสเสนอร์ตอนการกระทําพิษเกี่ยวกับพอรบอคอมพิวเตอร์นะคะรายละเอียดเบื้ติดตามในจากคลิปนี้ค่ะสวัสดีครับชวโมวันนี้นะครับผม มีนะครับปัญหาข้อกฎหมายนะครับที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับเราจะเห็นว่าในความเป็ฐานช่อโกงหรือชั่งโกงประชาชนนะครับการที่นะครับผู้หลอกลวงนะครับได้มีการนะครับส่งข้อความนะหรือว่ามีการนะครับโพสต์นะครับข้อเท็จจริงนะครับมาหลอกลวงผู้เสียหายนะครับอย่างมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางอินสตาแกรมเฟซบุ๊กนะครับหรือได้มีการนะครับส่งข้อความมาทาง เอสเอ็มเอสของเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับซิ่งสิ่งหนึ่งต่างเหล่านี้เมื่อผู้เสียหายนะครับได้รับข้อความนะหรือว่าถูกหลอกลวงนะครับตามที่นะครับผู้หลอกลวงนะครับได้หลอกลวงนะครับเป็นผลให้นะครับผู้ถูกหลอกลวงนะครับได้รับความเสียหายเสียงเงินทองปริมาณมากนะครับค้ามีิฐานเช่าโกงแล้วก็ควมผิฐานเช่าโกงประชาชนนั้นนะครับนอกจากจะมีความผิดตามมูลกระายอาญาดังกล่าวแล้วนะครับหากลักษณะการกระทำนะครับมีลักษณะของการนะครับนำข้อมูลนะครับ อันตร itis นะครับหรือข้อมูลบอมนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าทางแท็บเล็ตหรือทางโน้ตบุ๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนะครับโปรแกรมนะครับแอปพลิเคชันไลน์นะครับเฟซบุ๊กนะครับหรืออินสตาแกรมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเป็นลักษณะของนะครับในการนําข้อมูลอันตร itis นะครับเข้าสู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน นะครับทางนี้การกระทำดังกล่าวนะครับย่อมเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับผล2 5 5 0นหานะครับหากเป็นลักษณะของการเช่าโกงเป็นการเช่าโกงประชาชนแล้วนะครับก็จะเป็นความผิดฐานนำนะครับข้อมูลอัจฉรทยะนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับแต่หากเป็นลักษณะของการกระทำความผิดฐานเช่าโกงธรรมดานะครับก็จะเป็นความผิดฐานนะครับโดยทุจริตนำข้อมูลอัจฉเทย เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับทั้งนี้ตามพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยการการคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งความผิดฐานช่อโกงและความผิดฐานตามพรบคอมนะครับมาตรา14วรรค2เนี่ยนะครับเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับสามารถนะครับยอมความได้นะครับแล้วก็ถอนคำา้องทุกได้นะครับแต่หากเป็นลักษณะของการกระทําความผิดมีความผิดฐานช่อโกงประจาชนนะครับแล้วก็ความผิดตามพรบคอมนะครับเป็นความผิดอาญาเป็นดินครับไม่สามารถ ความลง,งทุกได้นะครับดังนั้นนะครับผู้เสียหายนะครับซึ่งได้รับความเสียหายในก,การก็าต้องผิดฐานช่าโกงหรือว่าเช่าโกงประชาชนนะครับก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีนะครับต่อพู้ลงทุนได้หากท่านมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางข้อกฎหมายหรือท่านต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมายท่านสามารถติดต่อสายด่วนสำนักง,งานไยการลงสุนได้ที่เบอร์1157ได้ครับสวัสดีครับ